สวัสดีครับทุกคนและตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าเกมของ 99 คืนในป่านั่นเองเห็นอะไรบนหัวพี่หรือเปล่า ตอนนี้เราเดินทางมาถึงวันที่ 1853 วันแล้วคนดูเกือบจะทำลายสถิติเดิมของตัวเองได้แล้วนะครับ สถิติเดิมของพี่ก็คือ 11,511 วันนั่นเองคืนนี้ก็น่าจะทำลายได้แล้วนะฮะคลิปนี้เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการเล่น1ถึง99 วันแล้วกันนะครับก็คือผู้เล่นใหม่เนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับคลิปนี้ก็คือการทำ quest นั่นเองพอเล่นจบ 99 วันปุ๊บมีเพชร100 เพชรบวกๆแน่นอนเพื่อที่จะเอาไปซื้อคลาสเอเลี่ยนแล้วก็เอาไปต่อยอดฟาร์มไปเรื่อยๆเพื่อที่ทำการซื้อคลาสไซบอร์กโอเคเมื่อพร้อมแล้วไปรับชมคลิปพร้อมกันได้เลยครับโอเคทุกคนและตอนนี้พี่ก็อยู่ใน ID สำรองเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัว quest กันเลยแล้วกันอ่ะ ตัวนี้เป็น quest ตกปลานะครับเป็น quest ล่าสุดที่เข้ามาอาทิตย์ที่แล้วไม่รู้ว่าเขาจะเอาออกเมื่อไหร่นะอันนี้ก็คืออัปเกรดเบ็ดให้ได้เลเวล3นั่นเองทุกคนตัวนี้ตกปลา100ตัวตัวนี้คือสะสมของในบอร์ดให้ครบนะครับก็คือตกปลาตามจำนวนที่เขาต้องการนั่นแหละอันนี้คือตกฉลาม30ตัวทุกคน quest ตัวนี้นะครับพี่สอนเอาไว้แล้วในช่องไปหาดูได้นะครับวิธีทำ quest ตกปลานะครับอยู่ในช่องพี่แล้วนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู quest ของ 99 คืนแล้วกันที่ผู้เล่นใหม่เนี่ยเข้ามาแล้วจำเป็นต้องทำนะครับทำปุ๊บบอกเลยแค่เล่นแค่เกมเดียวนะครับมีเพชรซื้อตัวละครใหม่ได้เลยนะครับอย่างน้อยก็ซื้อเอเลี่ยนได้นะครับคือได้แน่นอน100เพชรนะฮะอันดับแรกทุกคนนี่ ไอ้หน้ากวางเนี่ยฮะ10 20 30 40 50 60 70 80 90 100นะฮะอันนี้คืออยู่ให้รอดนะครับจนถึงวันที่100ทำยังไงก็ได้ให้เราอยู่รอดตายแล้วมีเพื่อนชุบอันนี้ก็นับนะครับแต่ถ้าเล่นโซโล่ไม่มีเพื่อนชุบเรียบร้อยครับอยู่ไม่ถึงแน่นอน <laughs> นะครับ10ถึง100อยู่ให้ครบ100วันทุกคนต่อมาปกป้องเตาเผาของคุณจากพวกผู้ศรัทธาหรือพวกลัทธินั่นเองก็คือตอนกลางคืนมันจะมีพวกลัทธิบุกต้องไหมให้เรากำจัดพวกลัทธิพวกนั้นทุกคนนี่ฮะแค่นี้เอง ต่อมานะครับไอ้รูปดอกไม้ก็คือซื้อกล่องเมล็ดจากนางฟ้าให้เราไปเก็บดอกไม้ตามทางแล้วก็ไปแลกของจากนางฟ้านั่นเอง อันนี้ก็คืออัปเกรดไฟให้ถึงเลเวล3เลเวล4ทุกคนเห็นไหมมันบอกเลยครับอัปเกรดไฟเลเวล3อัปเกรดกองไฟเลเวล4ตัวนี้ครับมันบอกว่าฟื้นฟูเพื่อนร่วมทีมที่เสียชีวิตด้วยผ้าพันแผลหรือกล่องปฐมพยาบาลนะครับอันนี้ต้องเล่นเป็นทีมก็คือ ชุบชีวิตเพื่อนนั่นแหละทุกคนอ่ะตัวนี้ก็คือ craft โต๊ะ craft ให้ถึงเลเวล4นะครับอันนี้ก็คือทำกองไฟถึงเลเวล5อันนี้ quest มาใหม่ล่าสุดก็คือจัดการกับบอสกบทุกคนอันนี้ก็มีคลิปสอนเอาไว้แล้วนะครับในช่องตัวนี้นะครับเคลียร์ Stronghold ก็คือตัว dungeon นั่นแหละทุกคนอ่ะตัวนี้ก็คือทำภารกิจให้สำเร็จทั้งหมดของนักแลกเปลี่ยนก็คือเราต้องหาพวกเท้ากระต่ายหนังหมาหนังหมาตาแดงหนังหมีไปแลกกับตัวแลกของนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้อัปเกรดเตาไฟของเราเนี่ย ให้สมบูรณ์และแผนที่ทั้งหมดก็คือเลเวล6นั่นเองตัวนี้นะครับ อัพกองไฟให้เลเวล6นะฮะตัวนี้ค้นหาและบันทึกเด็กที่หายไปทั้ง4คนก็คือช่วยเด็กทั้ง4คนนะฮะ ตัวนี้อยู่ให้ครบ100วันโดยไม่ช่วยเด็กค่อยมาทำแล้วกันนะแต่ว่าอันเนี้ยเราจะช่วยเด็กก่อนตัวนี้คืออยู่รอด99วันโดยไม่กินเนื้อสัตว์นะครับก็คือกินแต่ผักผลไม้นั่นแหละ อันนี้อยู่รอด99วันภายในเวลา1ชั่วโมง30นาทีอันนี้คือแบบ fast run นะครับ ตัวนี้ก็คืออยู่รอด99วันโดยไม่ต้องตายเลยก็คือห้ามตายนั่นแหละทุกคน อันนี้คือ quest ลับนะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะ quest ลับมันมีอยู่2 quest นะตอนนี้ก็คือเอาแครอทไปเสียบที่จมูกของ snowman ใช่ไหม แล้วก็อีก quest หนึ่งคือสร้างกับดักหมีขึ้นมานะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยเดินไปเหยียบกับดักหมีจนตุย นั่นแหละทุกคนก็ได้ quest แล้วครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็คือเอาชีวิตรอด99วัน โดยทีม5คนนะครับเล่น5คนอันนี้ก็คือเอาชีวิตรอด250วันแล้วก็500วันนั่นเองคนดูอ่ะเดี๋ยวเราจะพามาทำทุก quest เลยแล้วกันนะครับทุกคน เมื่อเข้าเกมมาครับแน่นอนอยู่แล้วเราต้องไล่ตัดไม้ใช่ไหมล่ะเพื่อที่จะเอาพวกท่อนไม้พวกนี้นะไปสุมใส่กองไฟเพื่อที่จะได้ achievement level 2 3 4 5 6นะครับก็ค่อยๆทำไป ยัดลงไปเลยยัดลงไปเลยนะครับยัดลงไป เลเวลเท่าไหร่แล้ววะนะเลเวล2ปั๊บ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 เลเวล3ยังนะต้องเลเวล3ก่อน achievement ถึงจะขึ้นนะ โอเคขึ้นแล้วฮะ achievement เด้งไหมมาเด้งมาแล้วทุกคน achievement ได้แล้ว1 quest ต่อมาก็คือการหาของไปแลกกับ NPC แลกของทุกคนก็จะมีเท้ากระต่ายหนังหมาธรรมดาหนังหมาตาแดงแล้วก็หนังหมีทุกคนเอาไปแลกกับ NPC นะครับมันก็จะ ให้ achievement เราขึ้นมานั่นเองนะก็คือเสร็จสิ้นภารกิจแลกของกับ NPC นั่นแหละทุกคน NPC ก็ตัวนี้เลยตัวนี้เลยแลกให้ครบ4ครั้งนะฮะ achievement ก็จะเสร็จสิ้นนั่นเอง มากองไฟเราเลเวล4เอ้ยโอ้โหมันเป็นเก้าอี้นี่หว่าอ่ะ achievement level 4แล้วฮะก็ถ้าให้ดีนะอย่าเอาเก้าอี้มาใส่กองไฟนะคนดูให้เอาเก้าอี้ไปใส่เครื่องย่อยนะมันจะได้เศษไม้5ชิ้นเลยนะสำหรับเก้าอี้1ตัวอันนี้อย่าเอาเป็นตัวอย่างทุกคนไม่ดีไม่ดี <laughs> ตอนนี้ก็เข้าสู่วันที่8นะฮะโอเค achievement เด้งแล้วนะฮะ quest 10 วันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย achievement ต่อมาก็คือการผ่าน dungeon นั่นเองคนดูอันนี้ก็คือ dungeon level 1มันผ่านได้แบบ ไม่ยากนะอันนี้ dungeon โคตรง่ายนะครับก็ใช้ปืนไรเฟิลกับปืนลูกโม่ในการสลับยิงแบบนี้เห็นไหมโคตรง่ายทุกคน ไรเฟิล1นัดลูกโม่1นัดนะฮะนี่คือไม่มีคลาสไซบอร์กหรือว่าตัวเอเลี่ยนเลยนะเห็นไหม อ่าฮะค่อยๆหลอยค่อยๆยิงไป หมดยังวะเฮ้ย อ๋อไอหมอนี่มันโผล่มาครึ่งตัวโถ อ่ะ ชุดนี่ชุดสุดท้ายแล้วถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็นชุดสุดท้ายนะครับเอ้ยแล้วกูจะตายฮัลโหลใจเย็นพี่ชายนี่ไงวัดดวงวัดใจวัดไปดิวัดไปดิ <laughs> อ่าฮะ achievement เด้งแล้วว่ะทุกคนเห็นไหมผ่าน dungeon แล้วฮะที่เหลือก็ ไปเปิดกล่องแดงลุ้นรับเกลือนะฮะจังหวะนี้ <laughs> เรากลับมาฟาร์มกันต่อนะฮะเอาน้ำมันที่เก็บมาได้เนี่ยก็ยัดใส่ในกองไฟเข้าไปนะฮะและในที่สุดกองไฟเราก็เลเวล6แล้วคนดู achievement เด้งแล้วฮะเห็นไหมง่ายจัดแผนที่ก็เปิดหมดแล้วเห็นไหม และตรงนี้ก็คือแปลงแครอทของเรานั่นเองนะฮะทำซุปอัตโนมัติเรียบร้อยมันก็คือ quest ห้ามกินเนื้อสัตว์นั่นเองสร้างแปลงแครอทเอาไว้สัก5แปลงก็พอแค่นี้ก็อยู่รอดแล้วนะครับสำหรับการเล่นโซโล่นะ ตอนนี้ก็เข้าสู่วันที่17แล้วฮะเหลืออีกไม่กี่วินาทีก็จะเข้าสู่วันที่20และ achievement ก็เด้งเห็นไหม เด้งแล้วฮะ เล่น20วันทุกคน achievement เด้งแล้วไปกันต่อไปกันต่อ เฮ้ยอันนั้นทำหมีปะวะโอเคทำหมีว่ะเด็กคนที่4เดี๋ยวต้องช่วยเด็กออกมานะฮะจังหวะนี้ <laughs> ยิงหมีจริงๆอ่ะถ้าอยากง่ายๆนะเราใช้กับดักหมีนะครับในการ วางเอาไว้แล้วก็ล่อหมีมาเหยียบมันจะทำ damage ได้แรงมากๆนะแต่อันนี้พี่ไม่ได้ craft มานะฮะเพราะว่าขี้เกียจ <laughs> ก็ใช้ ปืนไรเฟิล2กระบอกในการสลับยิงเอานะฮะยิงแบบโปรอุ๊ยแม่งว่าว2นัดเลยว่าหมีมันกระโดดว่ะเมื่อกี้ทุกคน นี่ได้กุญแจมาแล้วฮะก็เอาไปช่วยเด็กคนที่4ให้มันออกมาแล้วกัน แค่นี้ทุกคนเด็ก4คนนะครับ achievement ก็จะเด้งแล้วทุกคนเฮ้ยของแดงว่ะ เปิดก่อนเปิดก่อน มันจะเข้าสู่วันที่30แล้วด้วยนี่หว่าตอนนี้วันที่29นะครับ โอ้โหโคตรเกลือได้โล่ทุกคนเปิดเอาโล่ของแท้นะฮะ <laughs> ไปเอาเด็กไปไว้บ้านเด็กคนที่4 achievement เด้งนะฮะจังหวะนี้ โอเคตอนนี้ก็วันที่29 achievement 30วันน่าจะเด้งแล้วทุกคนแล้วก็โต๊ะ craft ของเรามันก็เด้งไปแล้วเพราะว่าเราสร้างโต๊ะ craft ที่เลเวล4แล้วนั่นเองเนาะ โอเคทุกคนตัวนี้เป็น achievement ของการแลกของครบนะ นี่ฮะได้มาแล้วทุกคน achievement นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย และ achievement ต่อมาก็คือ achievement วันที่50ทุกคนอันนี้เราก็จะได้เพชรเพิ่มมาอีก2เพชรเพราะว่าเราอยู่ในเกมครบ50วันถ้าจะไม่ผิดน่าจะ50วันมันได้2เพชรนะ และตอนนี้ก็อยู่ที่คืน98แล้วทุกคน อีก3วินะครับเราจะอยู่ที่คืน99แล้ว เข้าสู่วันที่99นะครับ achievement เด้งแล้ว3 quest ได้เพิ่มเติมอีก3เพชร เกมนี้ใช้เวลาไปเท่าไหร่วะ180นาทีใช่ไหม เคลียร์ dungeon ไป2รอบทุกคนเคลียร์ dungeon ไป2รอบนะฮะอ่ะประมาณนี้ นี่ฮะ106วันแบบตึงๆและนี่คือ quest ลับที่บอกฮะ เราต้องทำร้ายตัวเองทุกคนเอากับดักมาหนีบไข่ตัวเอง <laughs> ก็ว่าไปนั่นนะฮะเห็นไหมเรายืน อยู่บนกับดักแล้วก็เปิดกับดักให้กับดักมันทำร้ายเราเห็นไหม achievement เด้งแล้วฮะเป็น achievement ที่ต้องทำร้ายตัวเองนะ achievement นี้ <laughs> โหดร้ายจริงๆเลย เรามาดู quest ทั้งหมดที่เราทำกันมาก่อนนะครับก็จะมีประมาณนี้ อยู่รอด10วันถึง100วันทุกคนนี่เห็นไหม4เพชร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 เห็นปะ70 80 4เพชร90 4เพชร แล้วก็ตัวนี้ครับ100วัน4เพชรโอ้ my god อ่าฮะ กำจัดลัทธิ2เพชร fairy 2เพชรก็คือเอาดอกไม้ไปแลกกับ fairy ใช่ไหมไม่ใช่แพรรี่ fairy นะฮะอันนี้ทำไม่เสร็จเพราะว่าเราเล่นโซโล่อันนี้ต้องใช้ผ้าพันแผลช่วยเพื่อนทุกคนหรือว่าใช้ผ้าพันแผลชุบชีวิตเพื่อนนั่นแหละ อันนี้โต๊ะ craft เลเวล4ได้2เพชร นะครับตัวนี้กองไฟเลเวล5ได้2เพชรตัวนี้ ดัน quest กบใครยังไม่ทำลองไปดูในช่องพี่สอนทำแล้วนะครับตัวนี้ quest กบ quest กบ quest มาใหม่นั่นแหละ อันนี้ผ่าน dungeon 1ครั้งนะครับเลเวลใดก็ได้อันนี้แลกของกับ NPC ขากระต่ายหนังหมาหนังหมาตาแดงแล้วก็หนังหมีนะครับตัวนี้ก็จะเสร็จ achievement นี้อ่ะ ต่อมานะครับตัวนี้กองไฟเลเวล max นั่นเองหรือว่าเลเวล6นะฮะอันนี้ช่วยเด็ก4คนทุกคนและอันนี้นะครับก็คือห้ามช่วยเด็กนั่นเองเดี๋ยวคลิปหน้ามาทำ quest ห้ามช่วยเด็กละกันอ่ะแล้วก็จะเป็นห้ามกินเนื้อสัตว์ตัวนี้เราทำไม่ได้มันให้ใช้เวลาแค่1ชั่วโมงครึ่งแต่เราฟาดไป1ชั่วโมง80นาทีอ่ะทุกคนเกือบ2ชั่วโมงนะครับอันนี้ห้ามตุย อันนี้ quest ลับนะครับที่บอกเอากับดักมาทำร้ายตัวเองนะฮะ quest นี้ แล้วก็ quest นี้เล่นกับเพื่อนให้อยู่รอด99วันนะครับตัวนี้ก็ไม่ได้ทำเพราะว่าพี่เล่นโซโล่ต่อมาคืออยู่ให้ครบนะครับ200วัน250วันกับ500วันแค่นี้นะฮะ เห็นอะไรไหมทุกคนมีอยู่97เพชรแล้วฮะเป็นไง ผู้เล่นใหม่ ซื้อคาร์ดได้แบบง่ายๆ โดยการเล่นเพียง99คืนเท่านั้นทุกคนซื้อคาร์ดเอเลี่ยนได้เลยนะ นี่ถ้าเล่นกับเพื่อนนะครับเราจะต้องช่วยเพื่อนด้วยการชุบชีวิตด้วยผ้าพันแผลใช่ไหมออกมาเราได้100เพชรแน่นอน แล้วก็ quest กบด้วยนะครับไอ้ quest ราชากบ นี่แล้ววันนี้เอเลี่ยนมันขายพอดีด้วยเด้ทุกคน100เพชร โอ้โหเป็นคลาสที่เราสามารถเอาไปต่อยอดในการฟาร์มแล้วก็ซื้อไซบอร์กได้นะคนดู นี่ฮะเทคนิคนี้ถ้ามีประโยชน์ฝากกดไลค์ให้พี่นิดนึงแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ทุกคนสวัสดีครับ